สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Dog กับ Cross Dog Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor กันอีกเช่นเคยนะครับและคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ ROV Thai Voiceline Expansion นั่นเองสำหรับคอนเทนต์นี้ผมก็จะเอาฮีโร่เสียงพากย์ไทยเนี่ยมาขยายความกันว่าเสียงพากย์ไทยเหล่านั้นเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องเพื่อความมีมิติของตัวละครมากขึ้นก่อนอื่นผมก็ต้องขอฝาก playlist ของ ROV Thai Voiceline Expansion ไว้ด้วยนะผมทำคอนเทนต์นี้เรื่อยๆและฮีโร่ที่ผมหยิบมาขยายเสียงพากย์ไทยกันในวันนี้เขาคือพลซุ่มยิงแห่งเมืองร้างเมลดาเขาคือ carry assassin ที่สุดเฟี้ยวซุ่มทีเดียวมีโอกาสตายแน่นอนครับวันนี้ผมก็จะมาขยายเสียงพากย์ไทยของ Elsu นั่นเองสำหรับ Elsu เนี่ยเป็นตัวที่มี potential ทั้งใน rank หรือว่าในทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็คิดว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้เรื่องราวและความเชื่อมโยงภาษาไทยของเขาไปครับเราไปเริ่มที่ประโยคแรกของวันนี้กัน
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ประโยคนี้คือปณิธานชั่วชีวิตของ Elsu นะครับจากข้อมูล Elsu เนี่ยเกิดที่เมืองเมลดาสหพันธรัฐอิสระซึ่งเขาเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าที่พ่อแม่เนี่ยตายจากโรคระบาดตั้งแต่เด็กเมืองเมลดาบ้านเกิดของ Elsu เนี่ยเป็นเมืองที่มีแร่สำคัญทำให้ผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบอาชีพขุดเหมืองแร่พอขุดออกมาขายได้มากเงินสะพัดทำให้เศรษฐกิจในเมืองเนี่ยดีมากส่งผลให้รัฐบาลของเมืองเมลดาเนี่ยมีสวัสดิการทั้งที่ Elsu เนี่ยเป็นเด็กกำพร้าแต่ว่ารัฐบาลสามารถมีเงินมาจุนเจือชุบเลี้ยง Elsu ให้เขาเติบโตมาได้อย่างดีนะฮะเมื่อโตขึ้นเนี่ย Elsu ก็เป็นคนฉลาดสายตาเฉียบคมแล้วก็ที่สำคัญยิงปืนเก่งมากนะฮะเขาเนี่ยมีปณิธานที่อยากจะเป็นหน่วยผู้พิทักษ์หรือ City Guardian ของเมืองเมลดาเพื่อคอยดูแลความสงบสุขในเมืองสาเหตุที่เขาอยากเป็นเพราะเขาเนี่ยอยากจะตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินนี้ที่ได้เลี้ยงเขามานะฮะซึ่งด้วยความเก่งความ perfect ที่เล่ามาก็ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นยอดฝีมือของหน่วย City Guardian หรือผู้พิทักษ์จริงๆนะฮะประโยคถัดไป คำนี้เนี่ยเป็นคำที่ผมเนี่ยช็อต feel แล้วก็แบบชอบมากที่สุดตั้งแต่ทำ Voice Line Expansion มาเลยนะสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะโป้งซึ่งคำนี้เนี่ย Elsu จะพูดตอนที่เขากด Ultimate Disengage นะฮะแบบใครเล่น Elsu จะรู้นะเสียงภาษาไทยเขาเนี่ยสุขุมนุ่มลึกมีคำพูดที่ชวนให้คิดอะไรแบบนี้แล้วอยู่ดีมีคำว่าโป้งนี้มาอยู่คือแบบว่าค่อนข้างหลุด feel กับประโยคอื่นๆนะฮะซึ่งอย่างที่บอกว่า Elsu เนี่ยถือเป็นทหารยอดฝีมือของเมืองเมลดาที่มีสายตาดีมากๆนะครับแล้วก็มีความสามารถในการเก็บ detail แล้วก็การสังเกตจากข้อมูลเคยบอกไว้ว่า Elsu เนี่ยเคยยิงสกัดผู้ร้ายได้จากรถไฟฟ้าความเร็วสูงจนสามารถช่วยตัวประกันได้สำเร็จคิดดูการ snipe ผู้ร้ายที่นั่งอยู่บนรถไฟความเร็วสูงที่เคลื่อนที่เร็วๆเพื่อช่วยตัวประกันโอ้โหต้องคำนวณเก่งต้องมีความแม่นขนาดไหนถึงทำแบบนั้นได้นะฮะโคตร epic เลยความสามารถของ Elsu นะฮะประโยคถัดไป
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
จาก2ประโยคที่กล่าวมาด้านบนเนี่ยเราก็ได้รู้ปณิธานของ Elsu แล้วว่าเขาเนี่ยต้องการจะปกป้องเมืองเมลดาใช่ไหมฮะซึ่งประโยคนี้เนี่ยมันก็มาย้ำเรื่องนี้อีกที จากข้อมูลนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยได้กลายมาเป็น City Guardian หรือผู้พิทักษ์ของเมืองเมลดาสักพักเนี่ยเหมืองแร่ในเมืองเมลดาก็หมดส่งผลให้ธุรกิจเหมืองแร่เนี่ยซบเซาพอไม่มีวัตถุดิบส่งผลทำให้คนที่ประกอบอาชีพนี้เนี่ยก็ต้องย้ายถิ่นฐานไปทำมาหากินที่อื่นซึ่งมันซบเซาจนถึงขั้นรัฐบาลของเมลดาเองย้ายไปอยู่ที่อื่นด้วยทุกคนทีนี้พอแหล่งน้ำเลี้ยงหมดส่งผลให้ทหารหรือว่าอะไรแบบนี้จำเป็นจะต้องย้ายไปรับใช้รัฐบาลที่อื่นด้วยใช่ไหมแต่ Elsu เขาไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับถึงแม้ว่าที่นี่จะไม่เหลืออะไรแล้วแต่ว่า Elsu เนี่ยยังคงมีปณิธานที่จะปกป้องดินแดนบ้านเกิดแห่งนี้อยู่ซึ่งบอกเลยว่าปกป้องจนกว่าชีวิตจะหาไม่เหมือนกับที่เขาพูดนั่นเองครับประโยคถัดไป
รวมกันเราอยู่
สำหรับคำพูดนี้นะเป็นคำพูดภาษาการเด้านะครับภาษาเผ่ามนุษย์ในโลกอาธานอซึ่งในภาคภาษาอังกฤษเนี่ยจะพูดว่ามินชงฮอรังอีวิงคำนี้เนี่ยใครหลายๆคนน่าจะคุ้นแล้วถ้าดู voiceline ผมบ่อยๆ voiceline เกี่ยวกับ human นะฮะซึ่งสโลแกนนี้เนี่ยจะคอยปลุกใจแล้วก็เตือนใจเหล่ามนุษย์ว่าพวกเราเนี่ยต้องอยู่ร่วมกันเพื่อความอยู่รอดเพราะว่าเผ่ามนุษย์เนี่ยเป็นเผ่าที่อ่อนแอที่สุดเสี่ยงต่อการถูกกวาดล้างได้ง่ายถ้าหากเราอยู่รวมกันเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นตัวผมเองมีคลิปภาษาการเด้าแบบละเอียดนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใครสนใจจิ้มได้เลยนะครับประโยคถัดไป
มันยังไม่ถูกทำลายแค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
คำพูดนี้แน่นอนนะครับ Elsu เนี่ยพูดถึงเมลดาบ้านเกิดของเขาอีกแล้วเมืองแห่งนี้ที่เคยรุ่งเรืองคับคั่งไปด้วยระบบเศรษฐกิจและผู้คนเนี่ยตอนนี้พอคนส่วนมากย้ายออกไปแล้วเนี่ยเมืองก็ร้างแล้วก็ทรุดโทรมแล้วก็เต็มไปด้วยขยะอุตสาหกรรมที่ไม่น่ามองถึงแม้ว่าเมืองมันจะเลวร้ายใช่ไหมแต่ Elsu เนี่ยก็ยังไม่คิดหนีไปไหนนะฮะซึ่งเราอยากคิดว่า Elsu เนี่ยอยู่ที่เมลดาอย่างเหงาๆนะจริงๆฮีโร่ใน ROV เนี่ยก็อยู่ที่เมลดาอีกหลายคนยกตัวอย่างเช่นครอบครัวของคุณลุงมอเรนก็คือมีลุงมอเรนมีแม็กซ์มีวิสมีเซริก้าแล้วก็คาเฟนี่นะครับแล้วก็รวมถึงร็อกซี่ด้วยประโยคถัดไป
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
ประโยคนี้โอ้โหพูดถึงเมืองเมลดาสุดที่รักของพ่อ Elsu อีกแล้วนะฮะมันมาย้ำกันอีกทีว่าหลังจากที่ในเมืองเนี่ยไม่มีทรัพยากรเหมืองแร่ให้ขุดให้หาเงินแล้วเนี่ยผู้คนก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นอย่างที่บอกไปข้อบนว่า Elsu ไม่ได้อยู่ที่นี่ตามลำพังนะเขาเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกับร็อกซี่แล้วก็คุณลุงมอเรนซึ่งในประวัติของ Elsu ในตอนท้ายๆเนี่ยมีบทสนทนาระหว่างลุงมอเรนกับ Elsu ด้วยนะฮะคุณลุงมอเรนถึงขั้นสงสัยว่าคนหนุ่มแบบ Elsu เนี่ยทำไมไม่ตามรัฐบาลไปอยู่ที่อื่นทำไมเลือกอยู่ที่เมืองร้างแห่งนี้แต่นั้นเราก็รู้คำตอบกันแล้วว่าเขาเนี่ยรักมาตุภูมิของเขาและความสัมพันธ์เกี่ยวกับ Elsu และก็ร็อกซี่ที่หลายๆคนจิ้นกันเนี่ยมันมีบอกว่า Elsu เนี่ยจัดงานวันเกิดให้ร็อกซี่ทุกปีเนื่องจากพ่อแม่ของร็อกซี่เนี่ยไหว้วานไว้พ่อแม่ของร็อกซี่เนี่ยเป็นนักผจญภัยที่ไม่เคยอยู่บ้านเลยทุกคนแบบให้เพื่อนบ้านเลี้ยงทิ้งเงินไว้อะไรแบบนี้แล้ว Elsu ที่อยู่ข้างบ้านก็อาจจะต้องแบบไปดูแล take care รวมถึงจัดงานวันเกิดให้นะครับประโยคถัดไป
พร้อมเสมอ
คำพูดนี้ Elsu จะพูดตอนที่เขาเนี่ยใช้ skill หนึ่งซึ่งเป็น skill ward ที่เปิดการมองเห็นให้กับทีมความสามารถนี้ของ Elsu เนี่ยถือว่าโคตรมีประโยชน์ถ้าหาก Elsu ของทีมไหนใช้เป็นเนี่ยโคตรได้เปรียบเลยนะฮะเพราะ Elsu เนี่ยเขาพร้อมเสมอไงส่งผลให้ผู้เล่นในฐานะ support tank แบบผมที่ต้องคอยเคลียร์แถบ Elsu เนี่ยปวดหัวอยู่นะฮะประโยคถัดไป
การเฝ้ามองของข้าจะไม่มีวันสิ้นสุด
ฟังจากน้ำเสียงแน่นอนครับว่าประโยคนี้เนี่ย Elsu จะพูดตอนที่เขาเนี่ยโดน kill จาก gameplay ในเนื้อเรื่อง Elsu เนี่ยคือ sniper ที่เก่งกาจและว่ากันว่าเขาไม่เคยพลาดเป้าเลยนะฮะซึ่งผมคิดว่าการเป็น sniper ที่ดีเนี่ยไม่ใช่มีดีแค่ยิงปืนแม่นนะเว้ยต้องรู้จังหวะแล้วก็ต้องคอยหาโอกาสในการยิงด้วยเพราะเราจะต้องลั่นไกแล้วก็กำจัดศัตรูได้ในครั้งเดียวนะฮะประโยคถัดไป
ลากหัวคมคม
คำนี้ Elsu จะพูดตอนที่เขาใช้ skill 2 skill ซูมแล้วก็ยิงระยะไกลนะครับซึ่งเป็น skill signature ของ Elsu ที่ทำให้เขาเนี่ยร้ายกาจมากๆนะครับซึ่งด้วย skill นี้เนี่ยทำให้ Elsu ถือว่าเป็น carry ที่ยิงได้ไกลที่สุดในเกมในตอนนี้แล้วนะครับอย่างที่บอกว่า Elsu เนี่ยเป็นตัวที่ pro player เนี่ยเลือก pick ในการเล่นทัวร์นาเมนต์เนื่องจากเขาเนี่ยมี strategy หลายอย่างเปิด map ได้รวมถึงถ้าหากใครสามารถรีด damage หรือว่ารีดความสามารถของ Elsu มาได้สุดเนี่ย Elsu จะเป็นตัวที่น่ากลัวแล้วไม่มีใครล้วงเขาได้นะบอกเลยว่าโดนลากหัวคมๆอย่างแน่นอนประโยคถัดไป
ถอยไป
คำพูดนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย Elsu จะพูดตอนที่เขาเนี่ยกำลังโถมเข้าไปหาศัตรูถึงแม้ว่า Elsu จะไม่ใช่ carry DPS แต่ว่าอย่าประมาท damage นะครับซูมที ulti ทีบอกเลยมีจุกประโยคถัดไป
อ่อนโยนและเด็ดขาด
ประโยคนี้เนี่ย Elsu จะพูดตอนที่ใช้ skill 2ซูมกันอีกครั้งนะฮะซึ่งคำพูดว่าอ่อนโยนและเด็ดขาดก็บ่งบอกถึง skill 2ของ Elsu ได้อย่างดีการที่เขาเป็นพลปืนซุ่มยิงเนี่ยจะต้องค่อยๆหาจังหวะอย่างอ่อนโยนแล้วก็ตัดสินใจให้เด็ดขาดก่อนที่จะลั่นไกออกไปเพราะเรามีแค่โอกาสเดียวเท่านั้นศัตรูรู้ตัวคือจบนะครับคือเกมนะครับประโยคถัดไป
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
คำพูดนี้เนี่ยจะเป็นคำพูดในภาษาการเล่าภาษาเผ่ามนุษย์นะครับที่ในภาคภาษาอังกฤษเขาจะพูดว่าซูนิชูฟาวฮอร์ซึ่งคำพูดนี้เนี่ยเป็นการแสดงถึงข้อเด่นของเผ่ามนุษย์ที่อ่อนแอที่ทำให้เราเนี่ยไม่สูญพันธุ์ไปนะเพราะเราต้องปรับตัวแล้วก็ก้าวข้ามขีดจำกัดการทำอย่างนี้นะทำให้เราเนี่ยอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับประโยคถัดไป
พลังมอบความหวังให้แก่ข้า
คำพูดนี้ผมตีความได้ว่า Elsu เนี่ยพูดถึงความสามารถตัวเองที่เมื่อเขามีพลังเนี่ยเขาก็จะมีความหวังที่จะทำปณิธานหรือว่าภารกิจให้สำเร็จได้ซึ่งผมกล่าวเองว่าลึกๆ Elsu เนี่ยอยากจะให้เมืองเมลด้าเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิมนะฮะเหมือนตอนที่เขาเป็นเด็กอะโลกมันสดใสอะไรเงี้ยตอนนี้แบบเป็นเมืองร้างเศร้าๆประโยคถัดไป
<laughs> กระสุนของข้าเข้าเป้าเสมอ
คำพูดนี้ Elsu จะพูดตอนที่เขาเนี่ยสังหารได้อย่างต่อเนื่องซึ่งผมเนี่ยเคยได้ยินตอนที่ Elsu ได้ dominating นะครับตามคำพูดเลยเขาเนี่ยไม่เคยพลาดเป้าจริงๆแล้วก็มันมีข้อมูลบอกว่าในเทศกาลดอกไม้ไฟซึ่งเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองทั่วไปในพื้นที่อาธานอร์เนี่ยรวมถึงในเมืองเมลด้านี้ด้วยนะครับในงานนี้ Elsu มีการแสดงโชว์ความแม่นปืนโดยการยิงเหรียญจากระยะ500หลาโอ้โหโคตรจ้าดสำหรับข้อมูลเทศกาลดอกไม้ไฟเนี่ยผมเคยทำไว้แล้วนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าใครสนใจเนี่ยจิ้มไปได้เลยนะครับประโยคถัดไป
เราเกิดมาก็เพื่ออยู่รอด
คำพูดนี้ก็เป็นภาษาการเล่าภาษาของเผ่ามนุษย์อีกแล้วนะครับซึ่งในภาคภาษาอังกฤษเนี่ย Elsu จะพูดว่ามินาโฮนาสพารันอีวาบานันเป็นสโลแกนที่คอยเตือนใจว่าเผ่ามนุษย์อย่างเราถึงแม้ว่าเราจะอ่อนแอแต่เราไม่ใช่เกิดมาแล้วตายไปเราต้องเกิดมาเพื่ออยู่รอดต้องดิ้นรนทุกอย่างซึ่งจากสโลแกนทั้ง3ของเผ่ามนุษย์เนี่ยก็ทำให้เราเห็นแล้วว่ามนุษย์เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่หลากหลายแล้วก็สามารถแบบพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดดมาได้ในปัจจุบันนะครับถ้าเราไม่มีปณิธานในการอยู่รอดเราอาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วนะประโยคถัดไป
ฝังอาวุธเจ้าทิ้งไปซะไม่งั้นข้าจะฝังเจ้าด้วย
คำนี้เท่มากเลยครับด้วยความที่เขาเนี่ยคือ City Guardian หรือว่าหน่วยพิทักษ์ของเมืองเมลดาทำให้ผมคิดว่า Elsu เองเนี่ยน่าจะมีประสบการณ์การต่อสู้ที่สูงมากแล้วก็น่าจะผ่านมาหลาย fight หลายศึกนะครับซึ่งคำพูดนี้เนี่ยผมเนี่ยตีความได้ว่า Elsu เนี่ยพยายามจะเตือนศัตรูว่าเองเนี่ยอย่ามาเล่นแง่นะไม่งั้นเองจะโดนกระสุนของข้าตุยแน่นอนนะครับเขาก็น่ารักนะเขาฝังให้ด้วยฝังพร้อมอาวุธไปเลยประโยคถัดไป
ศพที่เท่าไหร่แล้วนะ
คำพูดนี้เนี่ย Elsu จะพูดตอนที่เขาเนี่ยได้ kill อย่างต่อเนื่องเหมือนกับคำว่ากระสุนของข้าเข้าเป้าเสมอด้านบนนะฮะศพที่เท่าไหร่แล้วว่า kill จนนับไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับประโยคถัดไป
นิ่งเอาไว้ก่อน
คำพูดนี้ Elsu จะใช้ตอนที่เขาเนี่ยใช้ skill หนึ่งฟังจากน้ำเสียงแล้วก็คำพูดของ Elsu เนี่ยผมคิดว่านิสัยของเขาเนี่ยเขาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆสไตล์ sniper ที่ต้องจัดการศัตรูในครั้งเดียวแล้วก็เงียบที่สุดอารมณ์แบบนิ่งไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะฮะอย่างที่บอกอ่ะในคลิปนี้ทั้งคลิปเนี่ยมีคำเดียวที่ shot feel อยู่คำว่าโป้ง คืองงมาแบบโพร่งอยู่อันเดียวแต่อันอื่นเนี่ยแบบมันแบบ cool ๆนิ่งๆเท่ๆอ่ะประโยคถัดไป
นอนเงียบๆแบบนี้ไปละดีแล้ว
คำพูดนี้ Elsu จะพูดตอนที่เขาเนี่ยได้ First Blood นะฮะถึงจะได้ First Blood Elsu ก็ยังไม่ขิงเห็นไหมแบบให้ตายไปแบบเงียบๆแรงประโยคถัดไป
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
คำพูดนี้ผมตีความได้ว่า Elsu เนี่ยอาจจะมองว่าความสมบูรณ์แบบทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะทำให้เราต้องเครียดต้องคอย maintenance ให้มัน perfect อยู่ตลอดเวลาเขาอาจจะใช้คำพูดนี้เนี่ยคอยเตือนตัวเองนะว่าในบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเป๊ะตลอดเวลาต้องแบบ keep look ต้อง perfect ตลอดเวลาก็ได้นะเพราะมันอาจจะทำให้เราเกร็งจนไม่มีความสุขนั่นเองฮะผมชอบนะคำนี้มันเป็นคำที่ทำให้เราต้องคิดจริงๆอะว่ามันหมายความว่ายังไงนะฮะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองตีความถูกไหมถ้าใครตีความยังไงก็บอกมาได้นะครับประโยคถัดไป
ดี
คำนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า Elsu จะพูดตอนไหนอาจจะพูดตอนที่ได้ buff ต่างๆซึ่งเท่าที่เล่น Elsu มาอย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยพูดน้อยนะตาม concept sniper ของเขานะครับประโยคถัดไป
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
คำพูดนี้มันเชื่อมโยงกับสัตว์เลี้ยงคู่หูของ Elsu ซึ่งไม่ได้ถูกพูดถึงในข้อมูลอื่นๆเลยนะครับนั่นก็คือนกคู่ใจของเขาที่คอยเป็นหูเป็นตาให้เขานะครับใน gameplay ตอนที่เราใช้ skill หนึ่งที่เปิด vision ในเกมอ่ะเราจะเห็นว่าพอ tap อยู่ใช่ไหมเราจะเห็นเงานกเนี่ยบินอยู่ด้านบนซึ่งนกคู่ใจของ Elsu ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเหยี่ยวหรือเป็นนกอินทรีหรือเป็นนกอะไรนะฮะว่ากันว่าคนที่มีสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์คู่ใจเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนแล้วก็สงบนิ่งซึ่ง Elsu เนี่ยเป็นแบบนั้นนะเป็นคนจิตใจดีด้วยประโยคถัดไป
ได้รับเป้าหมายแล้วพร้อมออกปฏิบัติการ
คำพูดนี้เนี่ยน่าจะสื่อถึงตอนที่ Elsu ยังคงทำหน้าที่เป็นมิลดา City Guardian คำพูดเท่ๆสไตล์ทหารนะครับคำนี้นะครับประโยคถัดไป
เดี๋ยวจะคอยคุ้มกันจากระยะไกลให้
คำพูดนี้ก็แสดงถึงความเป็นพลซุ่มยิงที่มีความสามารถยิงระยะไกลได้อย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยมีนกคู่ใจที่ใช้เปิด vision ได้อีกดังนั้นไม่แปลกที่เขาจะเชี่ยวชาญในการคุ้มกันระยะไกล Perfect จริงๆ และประโยคสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะฮะ
รับทราบพลซุ่มยิงประจำตำแหน่งแล้ว
อันนี้ชัดเจนครับบ่งบอกถึงหน้าที่และก็ความถนัดของพ่อหนุ่ม Elsu นั่นเอง พร้อมทำงานแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ ROV Thai Voice Line Expansion Elsu ในวันนี้นะครับ คือส่วนตัวเท่าที่ทำเนี่ยทำให้ผมเนี่ยรู้จัก Elsu มากขึ้นจริงๆ เพราะ Elsu เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยเกี่ยวกับเนื้อเรื่องต่างๆในเกม แล้วก็ข้อมูลก็ไม่เยอะใช่ไหมแต่พอมี Thai Voice Line Expansion อันนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยเห็นภาพกว้างของ Elsu มากขึ้น โดยสรุปเนี่ย Elsu เป็นคนนิ่งเงียบจิตใจดีน่ารัก แล้วก็รักแผ่นดินเกิดมากๆนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไว้ที่เท่านี้ก่อนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรคอยติดตามนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ